ข่าวด่วนทุกคน เปิดภาพซูเปอร์สตาร์อุ๋งอิ๋งนะครับใส่บาตรเช้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสแต่เช้าครับเป็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกำลังใส่บาตรที่ตลาดเช้าจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็เลยเอาภาพมาฝากทุกคนนะครับก่อนอื่นครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองก็ต้องขออนุโมทนาบุญครับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันครับเรียกได้ว่าน่ารักเสมอต้นเสมอปลายแบบสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนภาพแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอาจจะคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับภาพที่น้องใส่บาตรทำบุญเป็นประจำนั่นเองครับเมื่อมีโอกาสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะทำบุญแบบนี้อยู่เสมอนะครับแล้วก็วันนี้เป็นภาพที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนดูแล้วสบายใจแล้วก็ดูแล้วนะครับต่างก็อิ่มบุญไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เอฟ ซี แฟนคลับถึงรักน้องแล้วก็ได้มอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องทุกๆวันขนาดนี้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนแบบนี้ครับทุกคนเวลาว่างน้องก็จะช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอก่อนอื่นครับทุกคนต้องขอชื่นชมไปยังครอบครัวน้องก่อนเลยนะครับสำหรับพ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนที่ปลูกฝังศิลปินคนนี้นะครับที่ปลูกฝังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้เป็นคนดีของสังคมครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนั่นเองครับวิมเชื่อว่าเมื่อพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวลงมาแล้วเนี่ยจะทำให้สังคมครับทุกคนเอาน้องเป็นตัวอย่างนั่นเองให้เยาวชนครับเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไปแสดงที่วัดป่าเลไลวรวิหารตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับและพรุ่งนี้น้องเนี่ยว่างหนึ่งวันนั่นก็คือเดินทางครับทุกคนเพื่อที่จะไปทำการแสดงต่อนะครับที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับวันนี้ชาวสุพรรณบุรีเตรียมพบกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เลยนั่นเองครับทุกคนเป็นภาพบรรยากาศที่ดูแล้วสบายใจตั้งแต่เช้าเลยนะครับอย่างวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองครับทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอน้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าน้องจะมีเวลาน้อยครับในทุกๆวันนะอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยทำงานตั้งแต่โอ้โหเรียกได้ว่าทำงานตั้งแต่บ่ายเลยก็ว่าได้ครับน้องเนี่ยจะไปขายเสื้อนะทุกคนให้กับแฟนคลับอยู่ด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็มีการขึ้นโชว์บนเวทีอีกครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเลือกที่จะตื่นเช้ามาหรือตอนนี้อาจจะยังไม่ได้นอนด้วยซ้ำครับทุกคนสละเวลาทำความดีครับทุกคนแม้ว่าไม่กี่นาทีครับก็ถือได้ว่าทำให้แฟนๆเนี่ยได้อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญไปตามๆกันนั่นเองครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสบอกนั่นแหละครับทุกคนว่าก่อนอื่นน่ะต้องขอ เขาเรียกว่าอะไรขอบคุณเนาะไปยังครอบครัวน้องเลย ที่ทำให้น้องเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ปลูกฝังน้องให้น้องเป็นคนแบบนี้ครับทุกคนทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยประทับใจอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนบอกว่าอุ้มอิ่มแม่เนี่ยโอนมาลัยให้กับน้องแม่ไม่เสียดายเลยนะครับที่โอนมาลัยให้กับศิลปินคนนี้ เพราะว่าน้องทำบุญอยู่ตลอดครับเวลาโอนมาลัยให้กับน้องเหมือนเราได้บุญไปด้วยนั่นแหละครับทุกคนนี่คือสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ภูมิใจกับศิลปินคนนี้นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมนะครับการงานของน้องหรือว่าชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่ารุ่งโรจน์นะครับไม่มีวันจบวันสิ้นเนาะตลอดระยะเวลาที่น้องเข้ามาในวงการครับสองปีกว่าๆนะครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่ากระแสของศิลปินคนนี้ไม่มีลดลงเลยนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนจากความดีที่น้องทำนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่อุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันครับทุกคนที่ได้มีการอัพคลิปน่ารักน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนให้พวกเราได้รับชมกันสังเกตไหมครับว่ามีรถผ่านไปผ่านมาเขาก็มองกันแบบอย่างคุ้นหูคุ้นตาว่าเอ๊ะใช่ซูเปอร์สตาร์หมอลำหรือเปล่าเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะน้องไม่ได้ไปเดินที่แบบหรูหราเลยน้องจะไปเดินที่แบบตลาดนัดและทุกคนตลาดเช้าบางทีแบบไปช่วยแม่ค้าขายปลาท่องโกแบบเนี้ยไปช่วยแม่ค้าทำกับข้าวทำอาหารอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้น้องแบบธรรมชาติมากๆครับทุกคนไม่ต้องไปดักเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ตึกหรูๆหรือว่าห้างหรูๆนะครับที่ตลาดหรูๆไม่ต้องไปดักเจอครับไปเจอน้องที่ตลาดนัด ทุกอย่าง ยี่สิบ ตลาดนัดเช้าแบบนี้จะได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นซูเปอร์สตาร์ติดดินของจริงนะครับที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยภูมิใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับทุกคนดีใจมากๆเนาะที่ได้ติดตามน้องและเชื่อว่าทุกคนดีใจที่ได้ติดตามน้องครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆที่ได้มีการอัปเดตลงมาในช่องทางพ่อแม่น้องนะครับหรือ ตัวเลขต่างๆที่ เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าติดตามอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีแต่ความโชคดีจริงๆนะครับบางทีน้องก็จะไปเขียนนะครับตามรถบ้างพ่อการชัยบ้างทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโชคดีอยู่เรื่อยเลยนะครับทุกคนนี่คือคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะมีแต่ความเฮงความปังนั่นเองแล้ววันนี้เหมือนกันครับที่แฟนๆเนี่ยได้มีการส่งเข้ามาในด้อมอุ้มอิ่มข่าวกระแสส่งเข้ามาส่วนตัวให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสว่าเอ้ยภูมิใจนะที่ได้ติดตามศิลปินคนนี้นะครับเพราะว่าเขามีแต่ความดีจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวของน้องนะครับอย่างที่เมื่อคืนนี้ทางด้านพ่อแม่น้องได้มีการโพสต์บอกว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ผ่านบททดสอบมาหลายอย่างนะทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมาจริงๆครับทุกคนแล้วก็เป็นคติให้คนที่ได้ติดตามเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับพ่อแม่น้องนะครับวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนตื่นมาจัดรายการนะก็ต้องบอกว่าได้ได้ชมคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่เช้า แล้วก็ happy แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานแล้วครับทุกคนวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ หมุนมาฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ด้วยเข้ามาขอเพลงน้องกันเยอะๆนะครับ ทุกคนวันนี้ก็ตื่นเช้าได้มาชมคลิปอุ๋งอิ๋งก็มีความสุข และเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามน้องก็มีความสุขนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้รับมาลัยล้นคออีกเช่นเคยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนก็ดีใจกับน้องด้วย แล้วก็ชื่นชมครับทุกคนในการวางตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะแล้วก็เกินวัยมากๆต้องขอชื่นชมจริงๆ ไปยังคนรอบข้างน้องทีมงานรถตู้นะครับ ที่ได้มีการแบบว่าดูแลน้องเป็นอย่างดีนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้และทุกคนเลยครับมีความรู้สึกยังไงบ้างได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋งแล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ